สำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินนะครับที่ได้รับมาล่าสุดเลยนะครับจำนวน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ด LTC นะครับทำแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับผม ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินคริปโตฟรีนะครับที่มีชื่อว่า Litecoin นะครับผมใครที่สนใจเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็ได้รับเงินมาล่าสุดเลยนะครับตามที่ผมได้เปิดให้ดูตอนต้นคลิปนะครับผมได้รับเงินมาทุกวันอาทิตย์นะครับผมสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับทำแล้วได้เงินจริงแน่นอนไม่ต้องลงทุนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูยอดเงิน Litecoin กันก่อนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยราคาของ Litecoin เนี่ยอยู่ที่ประมาณกี่บาทนะครับ Litecoin ตอนนี้นะครับผมจะอยู่ที่ประมาณ สี่พันเก้าร้อยสิบเจ็ด บาทนะครับผมในส่วนของกระเป๋า Bitkub นะครับใครยังไม่มีกระเป๋านี้ก็ไปหาสมัครได้นะสมัครฟรีนะครับสำหรับวิธีการสมัครกระเป๋า Bitkub นะครับผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถไปดูแล้วก็ไปสมัครกันได้นะครับหรือใครจะใช้เป็น SatangPro Binance Coinbase FaucetPay ก็สามารถใช้ได้เนาะรวมไปถึง Zipmex ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับผม สำหรับ Litecoin ตอนนี้นะครับผมมีในกระเป๋า Bitkub นะครับอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสามห้าเก้าศูนย์สามเจ็ดสาม LTC นะครับเป็นเงินบาทไทยก็อยู่ที่ประมาณหกร้อยหกสิบแปด บาทนะครับตรงนี้เนี่ยผมก็หาจากเว็บไซต์ฟรีแอปฟรีต่างๆเข้ามานะครับในส่วนของ Bitkub นั่นเองนะครับเพื่อนก็สามารถไปทำได้เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับผม สำหรับแอปที่ผมใช้ในการหา Litecoin ฟรีนะครับก็คือแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่าฟรี Litecoin นะครับเป็นแอปบนมือถือนะครับสามารถดาวน์โหลดได้ที่ Google Play Store นะครับผมหรือใครไม่สะดวกก็กดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้เนาะผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้นะครับสำหรับขั้นตอนการสมัครหรือว่าวิธีการสมัครเนี่ยผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครกันได้นะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับผมในส่วนของแอปนี้นะครับเขาจะให้เรานะครับใส่ลิงก์กระเป๋าในการรับเงินเนี่ยตั้งแต่ตอนที่เราสมัครเลยนะครับเพื่อนๆก็สามารถเลือกกระเป๋าในการรับเงินได้ว่าจะใช้กระเป๋าไหน Bitkub SatangPro Binance Coinbase Zipmex นะครับหรือว่า FaucetPay นะครับก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ไม่จำกัดกระเป๋าในการรับเงินนะครับผมโอเคนะครับเมื่อเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเงินจากแอปนี้กันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับในส่วนของแอปนี้เนี่ยมันเป็นการเคลมเหรียญ Litecoin โดยเฉพาะนะครับผมก็คือ Litecoin อย่างเดียวเลยนะไม่มีเหรียญอื่นนะครับสำหรับแอปนี้นะครับผมทางแอปเนี่ยเขาจะโอนเงินให้เรานะครับแบบ auto นะครับหรือว่าอัตโนมัติทุกวันอ่าวันอาทิตย์นะครับผมทุกวันอาทิตย์ทุกสัปดาห์เนาะวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่สิบหกมกราคมนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนั่นเองนะครับ วิธีการทำเงินจากแอปนี้นะครับผมมีทั้งหมด สามวิธีง่ายๆเลยหนึ่งนะครับอันแรกนะครับผมคำว่า spin นะครับผม spin ตรงนี้นะครับ จะเป็นการ เคลมเหรียญนะครับทุกหนึ่งชั่วโมงนะครับเคลมเหรียญทุกหนึ่งชั่วโมงนะครับวิธีการนะครับก็ให้เรากด roll ตรงนี้นะครับผมมันจะทำการสุ่มตัวเลขนำโชคตรงนี้ให้เรานะจากนั้นเนี่ยมันก็จะคำนวณว่าเราเนี่ยจะได้อันไหนนะครับ จากที่ผมลองเล่นมาเนี่ยหลักๆที่ผมเคยได้เนี่ยก็จะเป็นอันนี้นะครับผมอันแรกนะวิธีการทำก็กด roll ไปนะครับมันจะมีโฆษณาเด้งขึ้นมาทุกครั้งเมื่อเรากดนะครับผมเราก็รอโฆษณานี้จบนะครับผมโอเคนะครับผมมันก็ได้ทำการสุ่มตัวเลขให้เราแล้วนะครับตรงนี้เลยนะยอดที่เราได้ Litecoin นะครับจะอยู่ที่ด้านขวามือตรงนี้นะครับผมหกสิบแปดอ่าไลโตชินะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมที่เราได้รับมาถ้าเราอยากจะกดรับเลยก็ให้เรากดคำว่า save ตรงนี้นะครับ กด save ปุ๊บยอดเนี่ยมันก็จะขึ้นไปรวมให้เราตรงนี้ด้านบนตรงนี้เลยนะครับนี่ฮะยอดจะรวมให้เราตรงหน้านี้นะครับผมต่อไปนะครับเป็นช่องทางที่สองนะครับที่เราจะทำเงิน Litecoin ได้เนาะก็คือตรงนี้นะครับอ่ากดเข้าไปเลยนะ สำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นการเคลมเหมือนกันเลยนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะมีเวลานับถอยหลังก็ต่อเมื่อเราเคลมไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยจะมีเวลานับถอยหลังประมาณ แปดถึงเก้า นาทีนะครับก็สามารถกดเคลมต่อได้เนาะอันนี้จะเป็นในส่วนของการดูวิดีโอนะครับเราก็กดโลเหมือนเดิมนะครับก็จะมีโฆษณาหรือว่าวิดีโอเด้งขึ้นมาปกติเหมือนกับอันแรกเลยนะครับผมโอเคนะครับผมก็ได้รับคะแนนมาเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เป็นคะแนนนะครับยอด Litecoin ที่เราได้รับอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเก้าไลโตชินะครับผมเราก็ทำการกด save ได้เลยนะครับตรงนี้นะกด save ไปนะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับ อันนี้เนี่ยเรายังสามารถกดเคลมต่อได้เนาะจนกว่ามันจะขึ้นเวลานับถอยหลังเนาะสำหรับอันที่สองนะครับ สำหรับอันที่สามตรงนี้นะครับผมกดเข้ามานะครับตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็น Daily นะครับเป็นส่วนของการทำภารกิจต่างๆนะครับผมเพื่อนๆก็ลองเข้ามาดูได้เนาะ ต่อไปนะครับผม สำหรับอันนี้นะครับมันเขียนคำว่า payout นะครับ payout เนี่ยก็คือประวัติการถอนเงินของเรานะครับซึ่งทางแอปเนี่ยจะถอนเงินให้เราทุกวันอาทิตย์นะครับผมที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับในวันที่สิบหกนะครับผมสิบหกด้านล่างเลยนะ สิบหกด้านล่างสุดนะครับผม อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น อ่า หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด อ่าไลโตชินะครับผมที่ผมได้รับมาเนาะก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับผมในส่วนของเมนูของแอปนะครับจะอยู่ที่ด้านล่างนะเดี๋ยวผมปรับให้ดูนะครับ เมนูทั้งหมดมีสามเมนูด้านล่างตรงนี้เลยนะครับในส่วนของอันแรกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Leaderboard นะครับอันดับเนาะว่าใครที่ได้รับเงินจากแอปนี้เยอะที่สุดนะครับผมเมนูที่สองนะครับตรงนี้ก็จะมีในส่วนของการเคลมหรือว่าการเช็คอินรายวันนะครับรับสองร้อยห้าสิบไลโตชินะครับผมส่วนเมนูอื่นๆตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการทำแบบสอบถามดาวน์โหลดเกมดาวน์โหลดแอปต่างๆนะครับเพื่อนๆก็ลองเข้ามาทำดูได้เนาะใครที่เป็นสายแบบสอบถามเนี่ยก็ลองเข้ามาทำตรงนี้เพิ่มเติมได้นะครับผมสำหรับเมนูที่สามนะครับก็จะเป็นในส่วนของหน้าแรกตรงนี้เลยนะครับต่อไปนะครับวิธีการกรอกลิงก์นะครับการถอนเงินก็กดด้านบนนะครับตรงรูปฟันเฟืองนะครับกดเข้าไปเลยนะ เมื่อเรากดมาแล้วเนี่ยให้เรากดไปที่อันแรกนะครับ จากนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่ได้ใส่ลิงก์กระเป๋านะครับ ก็มาใส่ตรงหน้านี้ได้ หรือว่าใครที่ใส่ไปแล้วอยากจะแก้ไขเนี่ยเราก็ไปแก้ไขได้นะครับผม กดมาที่เดิมนะครับ ตรงรูปฟันเฟืองนะ แล้วก็กดอันที่ อันที่สองนะครับ กดอันที่สองนะ สำหรับอันที่สองตรงนี้นะครับ ผมก็จะเป็นการตั้งค่าสำหรับการถอนเงินขั้นต่ำนะครับ สำหรับใครที่จะถอนเข้าไป Binance SatangPro นะครับ คุณจะต้องตั้งค่าอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็คือประมาณ หนึ่งแสน ไลท์ตัวชี้นั่นเอง เพราะว่าขั้นต่ำของกระเป๋ามันจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ลองไปตั้งค่าดูเนาะ เราก็เลือกได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการใช้งานนะครับ หรือใครที่ต้องการอยากจะแนะนำเพื่อนเพิ่มเติมนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับผม กดเข้าไปเลยนะ การแนะนำเพื่อนเนี่ยเราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นนะครับ อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเพื่อนเนาะ เราก็สามารถนำลิงก์ตรงนี้เนี่ยไปแนะนำเพื่อนต่อได้ หรือว่ารหัสโค้ดของเราจะดูที่ด้านหลังตรงนี้ก็ได้นะ ให้เพื่อนใส่รหัสโค้ดตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะรับ ห้าร้อย ไลท์โตชิประมาณนี้เลยนะครับผม สำหรับใครที่ทำอยู่เนี่ยก็ยังทำต่อไปได้เนาะ แอปนี้ก็ยังจ่ายเงินเหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปดาวน์โหลดมาใช้งานดูได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ